ผมจะทดสอบดูว่าถ้าเอาสายดินมาแทนสายนิวทรัลเวลาต่อโหลดจะมีแรงดันตกไปสักประมาณกี่โวลต์ แล้วสายดินที่ต่ออยู่กับโครงเหล็กที่เป็นโครงสร้างของอาคารแบบนี้เนี่ย มันจะใช้งานได้ไหม อันนี้เป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กขอบวงกบประตู ผมใช้สว่านเจาะแล้วก็เอาสกรูเกลียวปล่อยขันยึดเข้ากับตรงนี้เลย ก็จะต่อสายดินจากตรงนี้เลยครับ ก็ดูว่าค่าความต้านทานอยู่ที่กี่โอห์ม เดี๋ยววัดค่าความต้านทานเทียบกับสายนิวทรัลดูก่อนนะครับ การวัดค่าความต้านทานแบบนี้เนี่ย จะเป็นการวัดค่าความต้านทานดินในลูปของสายนิวทรัล แต่ว่าสายดินหรือหลักดินเนี่ย เราไม่ได้ตอกลงในพื้นดินโดยตรง แต่เป็นการยึดเข้ากับโครงสร้างของอาคาร ค่าความต้านทานดินในลูปของสายนิวทรัล มันก็เลยรวมค่าความต้านทานของโครงสร้างอาคารด้วย เข้าใจตรงกันนะครับ ก็คือเป็นค่าความต้านทานของตัวอาคารรวมกับค่าความต้านทานของพื้นดิน รวมกับค่าความต้านทานของสายนิวทรัลด้วย เพราะว่าเราวัดค่าความต้านทานเทียบกับสายนิวทรัลในระบบไฟฟ้า อันนี้เป็น L นะครับ อันนี้เป็นนิวทรัล ผมก็จะวัดค่าความต้านทานเทียบกับสายนิวทรัลของปลั๊กไฟเลย ตั้งย่านวัดค่าความต้านทานที่คูณหนึ่งนะครับ ผม ช็อตปลายสาย set zero เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าความต้านทานอยู่ที่ประมาณหนึ่งโอห์มนะครับ วัดแรงดันใช้งานที่ปลั๊กไฟก่อนนะครับ แรงดันใช้งานอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสองโวลต์นะครับ ทศนิยมผมจะไม่อ่านนะครับ ผมจะต่อโหลด ที่ปลั๊กไฟโดยใช้สายนิวทรัลตามปกติก่อนนะครับ อันนี้ เป็นปลั๊กไฟของกระติกน้ำร้อนนะครับ แรงดันก่อนต่อโหลด อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสองโวลต์ กระติกน้ำร้อนติดแล้วนะครับ แรงดันหลังต่อโหลด ลดลงเหลืออยู่ที่ สองร้อย ยี่สิบเก้า โวลต์ เดี๋ยวทีนี้ ผมจะย้าย ปลั๊กไฟของกระติกน้ำร้อนเนี่ยมาเสียบที่ปลั๊กนี้ ก็คือใช้สายดินแทนสายนิวทรัล ดูว่า แรงดัน ตกเยอะหรือเปล่า แรงดันเหลือสูงกว่า การใช้สายนิวทรัลจากระบบด้วยซ้ำไป เห็นไหมครับ ใช้งานได้ด้วย แรงดันตกไม่เยอะด้วย กลายเป็นว่า ใช้สายนิวทรัลจากระบบตามปกติ แรงดันตกเยอะกว่าการใช้สายดินแทนสายนิวทรัลด้วย เห็นไหมครับ เพราะว่าสายดินที่ผมยึดกับโครงสร้างของอาคารเนี่ย มันมีค่าความต้านทานต่ำ แค่ประมาณหนึ่งโอห์มเอง พอต่อโหลดแล้ว แรงดันมันก็เลยตกน้อย อันนี้กระติกน้ำร้อนติดนะครับ กระติกน้ำร้อนติดตามปกตินะครับ เดี๋ยวผมวัดกระแสให้ดูนะครับ ว่ากระติกน้ำร้อนกินกระแสประมาณกี่แอมป์ กระติกน้ำร้อน กินกระแสประมาณ สองจุดแปด แอมป์นะครับ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงได้เน้นย้ำเรื่องค่าความต้านทานดินในลูปของสายนิวทรัล เพราะถ้าค่าความต้านทานดินในลูปของสายนิวทรัลเนี่ยมันต่ำ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเอาสายนิวทรัลต่อลงดินที่ตู้เมนไฟฟ้า แล้ววันดีคืนดีสายเมนของนิวทรัลเนี่ยมันขาด แล้วหลักดินต้องทำหน้าที่แทนสายนิวทรัล ถ้าหลักดินมันมีค่าความต้านทานต่ำ แรงดันมันก็จะตกน้อย แรงดันที่ตกค่อมที่หลักดินก็จะต่ำ เอ่อ เดี๋ยวผมวัดแรงดันตกค่อมตรงจุดสายดินให้ดูด้วย อันนี้ผมจะใช้ตัวเองเทียบความต่างศักย์ให้ดูนะครับ สายวัดเส้นหนึ่งผมก็จะจับไว้แบบนี้นะครับ สายวัดอีกเส้นหนึ่งผมก็จะจิ้มตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีแรงดันตกค่อมต่ำมาก ถ้าค่าความต้านทานดินมันไม่สูงแบบนี้นะ ถ้าสมมุติว่าอันนี้มันเป็นหลักดินที่ตู้เมนไฟฟ้าเนี่ย ถ้าสายเมนของนิวทรัลมันขาด หลักดินที่ตู้เมนไฟฟ้ามันจะมีแรงดันตกค่อมต่ำมาก จะไม่เป็นอันตราย